เรามาถึงกันแล้วนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับกับภารกิจอาสาค้นคนทำดีมีอาชีพนะครับโดยกองทัพบกแล้วก็กอรมนด้วย
อาสาค้นคนทำดีมีอาชีพครับ ถูกต้องนะครับพี่ครับภารกิจแรกเนี่ยที่พี่โอปอมอบหมายมาให้เราสองคนทำเนี่ยนะครับ ก็คือการไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะการรับสมัครเยาวชนทำดีมีอาชีพและเสริมทักษะความเป็นผู้นำนั่นเองในโครงการทำดีมีอาชีพสร้างสมดุลสู่สังคมเข้มแข็งที่จังหวัดนราธิวาสนั่นเองครับ
ไรมาก งั้นเดี๋ยวเราสองคนนี้จะไปช่วยกันถ่ายเก็บภาพมานะครับไป
เราจะไปนราธิวาสกันครับไปครับพี่ครับ
ไปเลยไป
โครงการทำดีมีอาชีพนะครับเน้นสร้างโอกาสให้กับเยาวชนเพราะเป็นรากฐานสำคัญของความเข้มแข็งทางสังคมครับช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและลดปัญหาสังคมของไทยอีกทางน้องๆหลายๆคนเนี่ยยังได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติของการอยู่ร่วมกันในสังคมอีกด้วยสังคมที่อ๋องว่านี่ก็คือสังคมที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมมีภูมิต้านทานทางด้านความคิดและก็มีพฤติกรรมที่ไม่ซุ่มเสี่ยงต่อสิ่งไม่ดีด้วยครับ
นอกจากวันรับสมัครจะได้ชมกลุ่มวิชาชีพชุมชนทำดีสามกลุ่มวิชาชีพได้ทำความเข้าใจในหลักสูตรการอบรมแล้วยังได้สนทนากับดาราเรื่องความสำคัญของโอกาสได้รับขวัญและกำลังใจแล้วนะครับสุดท้ายได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการอีกด้วย
ยังไงยังไง คนที่สีม่วงกองเชียร์สีม่วงลุกขึ้น เป็นแถวโอ้กองเชียร์นี่
ฮัลโหลครับ อ่าอับดุลรอฮิมใช่ไหมครับ ครับผมนี่พี่อ๋องเองครับพี่อ๋องจากดาวอาสาครับ เอ้า น้องอับดุลรอฮิมใช่ไหมครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ายังไงเดี๋ยวแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งดีกว่า
ครับ ผมนายอับดุลรอฮีมอุปฮายีครับ เคยผ่านโครงการทำดีมีอาชีพมาครับ
ครับซึ่งตอนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้ฝึกฝนเรื่องอะไรไปครับ
การเป็นไกด์นำทางครับ
อืมการเป็นไกด์นั่นเองนะครับเพื่อจะพานักท่องเที่ยวนะมารู้จักจังหวัดสงขลานั่นเองอย่างนั้นดีเลยครับจะรบกวนให้น้องอับดุลเนี่ยนะครับพาพี่อ๋องพี่พีทเนี่ยนะฮะรวมถึงคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักเกี่ยวกับวัฒนธรรมของภาคใต้ที่บ่งบอกความเป็นจังหวัดสงขลาหน่อยหนึ่งได้ไหมเอ่ย
ได้เลยครับ
เออมีอะไรน่าสนใจบ้าง
พูดถึงภาคใต้แล้ว คนส่วนใหญ่มักนึกถึงสิ่งแรกเลยคือหนังตะลุง
หนังตะลุงใช่ไหมเออใช่แล้วนะครับอย่างนั้นเนี่ยรบกวนเลยช่วยพาพี่อ๋องพี่พีทเนี่ยไปดูวิธีการทำหนังตะลุงดูการนู่นนี่นั่นของหนังตะลุงหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
อ่าไปเลยครับไปครับผู้ชมครับ
ไปไป
และนี่คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะวัฒนธรรม พื้นบ้านคลองหอยโขง
ครับ
และนี่คืออาจารย์นครินทร์ชาทอง
ครับ
ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับผม
ผู้เชี่ยวชาญด้านหนังตะลุงครับ
ใช่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อยากรู้มากๆเลยครับว่าข้างในเนี้ยนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงยังไงเอารบกวนอาจารย์พาอ๋องพีทเนี่ยพาเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญ
โอเคครับ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ได้ก่อตั้งมาประมาณสักสามสิบสองปีมาแล้ว ส่วนใหญ่ก็คือเราเก็บสะสมเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยเป็นคติชนวิทยาแรงต่างเกี่ยวกับเครื่องมือจับสัตว์
ครับ
เครื่องมือการทำมาหากิน
ครับ
เพื่อที่จะให้บรรดาเยาวชนหรืออนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้ถึงวิถีชีวิต
อืม
ของคนในอดีตเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วก็เด็กก็จะรู้จากแผ่นดินเกิดของตัวเองเนี่ยจะน้อยไป ในส่วนของหนังตะลุงเนี่ยที่ที่ผมได้นำมาเพื่อจะขับเคลื่อนให้กับ แหล่งเรียนรู้แห่งนี้ก็คือ
ครับ
จะมีการแกะรูปหนังตะลุง
ครับ
อันนี้ครับก็คือรูปหนังตะลุงนะ นี่ก็คือเป็นรูปรูปรูปนางผู้หญิงนะผู้หญิงสาววัสดุในการที่แกะนั่นก็คือหนังวัว
ครับ
ที่พอกแล้ว
ก็ยังไม่เคยทำหนังตะลุงเลยวันนี้อยากลองทำดู
โอ้ลองลองลองดูลอง
นะฮะ
ลองได้ใช่ไหมครับ
ลองได้ลองได้
กลัวเสียของอะ
โอเค โอเค
นี่ครับพี่อองพี่พีทออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ อ่านี่ไงนะครับ
รูปร่าง
เดียวกันเลยอ่ะ
เหมือนไหมเหมือนที่พีททำไหม
ที่พี่พีททำอยู่นี้รู้ไหมครับว่าช่างผู้เชี่ยวชาญ ทำตัวหนึ่งวันละตัวพร้อมทาสีเลย
อยากจะรู้จังเลยว่าเวลาเขาแบบเชิดหนังตะลุงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
วานโมพุทธายะ อพระคมและให้อารมณ์สุขสงบ เหม็นขดฉี่สีเทา ก็ยังก้าวพลาดบัณฑิตปราดยมยังพลังบางแค่ไหนตรงนี้จะต้องตั้งได้ฉากด้วย
อ๋อต้องเป็นตั้งฉากด้วย
นะต้องได้ฉากดีๆเพราะเห็นไหมมันจะขึ้นได้ง่ายหนังตะลุงเนี่ยมันต้องมีการต่อสามช่วง
อืม
คือช่วงเอ่อเนี่ยข้อมือเสร็จแล้วช่วงแขนและช่วงไหล่ที่สำคัญที่สุดนี่ก็คือปลูกต้นไม้เนี่ยยังไม่อยากถามว่าปลูกจิตสำนึกเพราะปลูกจิตสำนึกเนี่ยให้คนในรักป่าเพราะป่านี่ก็คือเป็นปอดของโลก
หลงไหลยังชอบป่ะ
ชอบที่รู้สึกว่ามันเป็นศิลปะที่น่าเอ่อวัฒนธรรมที่น่าเอ่อก็อะไรทนุบำรุงให้มันแบบว่าดีขึ้นแล้วก็ให้มันสืบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ ให้สืบอยู่ต่อไป ใช่แล้วก็เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนั่นเองนะครับและแม้ว่าเราคนกรุงเทพนี่นะฮะจะใช้ชีวิตในสังคมซึ่งมีบริบทที่แตกต่างและก็หลากหลายกันของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมนะครับซึ่งต่างกันกับที่จังหวัดสงขลานะฮะแต่ไงก็ตามนะครับเราก็อยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกันนะฮะดังนั้นเนี่ยพีทนะครับเลยจะอาสาทำความดีเพื่อหนังตะลุงนั่นเองในภารกิจอาสาค้นคนทำดีมีอาชีพนั่นเองนะครับยังไงติดตามช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอขอบคุณอาจารย์นครินทร์ชาทองมากๆเลยนะครับรวมถึงน้อง
อาสาค้นคนทำดีมีอาชีพ
เอ่ออับดุลรอฮิมด้วยนะครับที่มาเป็นไกด์แล้วก็ให้ความรู้เราวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
เขาจะเอาตัวละครแต่ละตัวขึ้นมาใช่ไหม
จะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ย